สวัสดี FC RK ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง RKV2 นะครับ ซึ่งเป็นช่องสำรองนะครับ ก็ช่วงนี้ช่องหลักมีปัญหาอยู่เนาะก็จะมาเน้นทำคลิปในช่องสำรองก่อนแล้วกันนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนใส่ปีกนะครับ หรือที่เรียกกันว่า spoiler นะครับสำหรับ มันมี 2 วิธีนะ แต่วันนี้จะสอนทั้ง 2 วิธีเลยนะครับ อันนี้สำหรับรถที่มันสามารถใส่ spoiler ได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีวิธีหนึ่งนะ เริ่มเลยนะครับ เอานี้นะครับ อันนี้นะ อันนี้ นะครับ แตะที่อัน 300 เนี่ยนะครับ แล้วก็ ตั้งค่า เป็นตัว เอาอันนี้ออกนะ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ บันทึกนะครับ แล้วก็ค้นหา เลข1นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้แหละ สีฟ้าเนี่ยแหละ นะครับ เสร็จแล้วอันต่อไป อัน100นะครับ 2 แล้วกดปรับแต่งนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ 3 แล้วกดปรับแต่งนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บ จะทำยังไงต่อ ก็มาที่ spoiler อันนี้นะครับ เดี๋ยวดูตัวเลขนะ นี่นะครับ อันนี้เอาติ๊กทิ้งไปเลย เราใช้แค่อันที่ 49 นะครับ ถามว่า ผมจะเอา spoiler ของ EK มาใส่นะครับ ผมจะรู้ได้ยังไงว่าผมจะต้องเปลี่ยนเป็นเลขอะไรนะครับ ไปดู EK เลย นะครับ ไปที่รถ EK นะครับ แล้วก็เราจะใส่ spoiler อันไหน อันนี้ใช่ไหม อันนี้เลขอะไรครับ 106 เห็นไหมครับ มันจะขึ้นตัวเลขให้เราดู นะครับ สมมุติว่าผมจะเอา spoiler ถ้าเกิดเป็น EK ไปใส่กระป๋องนะครับ EK มันรถสั้นนะ เอาไปใส่กระป๋องได้ เนี่ย ผมจะเอาอันเนี้ยไปใส่กระป๋องนะครับ ก็ดูตัวเลข 105 นะ เห็นตัวเลขใช่ไหม105 ผมก็ไปที่กระป๋องเลย นะครับ อันนี้สำหรับรถที่มันมี spoiler ให้ใส่นะ ถ้าเกิดรถไม่มี spoiler จะต้องใช้วิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่ง นะครับ ก็เปลี่ยน เมื่อกี้เป็นเลขอะไรนะ105 ใช่ไหม105 นะครับ แล้วก็ ผมจะทำสีดำแล้วกันเปลี่ยนสีก่อนนะแล้วค่อยกดซื้อ กดถูกไป แล้วตอนนี้ก็สลับรถดู นะครับเห็นไหม105คันนี้ผมจะใส่106แล้วกัน นะครับ ใส่ของ EK เนาะ มันก็เหมือนกันอยู่แล้วอะ <laughs> มันเหมือนกันอยู่แล้ว อันนี้เลขอะไรอะ49นะครับ สมมุติว่าผมจะเอา49ไปใส่กระป๋อง นะครับ ก็ แก้ไข นะ49มันเป็นสีดำอยู่แล้วนะ นะครับ ก็เปลี่ยน49เห็นไหม แต่มันไม่สวยนะครับมันไม่เข้ากันรถมันยาวกว่ากันนะครับ ก็ เอาเป็น105แหละสวยสุดแล้ว <laughs> เนี่ยนะครับ สมมุติว่า ผมจะเอาของ Lambo นะครับอันนี้ผมลองมาแล้วนะ ผมลองมาแล้ว คือผมไปศึกษาใน YouTube นะครับเวลามีคนน้องขอมาแล้วผมเห็นว่า spoiler มันก็สวยดี แต่ถ้าเกิดเป็นพวก อะไรอะ ล้อ UFO อะไรพวกเนี้ยผมไม่ชอบนะคือมันไม่ได้สวยมันดูประหลาดมากกว่านะครับมันแค่แปลกเฉยๆคนถึงได้อยากได้กัน นะครับ เนี่ยแหละ Lambo ตัวนี้แหละผมซื้อรถมาก่อนเลยแล้วกันเนาะ นะครับ ผมจะมาดูนะว่า spoiler ของ Lambo มันเลขอะไรนะครับ เนี่ยมันมี3อันที่สวยนะ อันนี้ เอาอันนี้แล้วกันนะ170นะครับผมจะเอา170เนี่ยมาใส่ตัวนี้ นะครับเนี่ยมันมีวิธีดูตัวเลขอยู่นะสำหรับรถที่มี spoiler อยู่แล้วนะครับ ก็แก้ไขเป็น170อันนี้สอนแบบละเอียดเลยนะเนี่ยเห็นไหม นะครับมันจะสวยกว่านะครับก็คือหา spoiler ที่มันเข้ากันนะครับแล้วลองมาใส่ดู นะครับอันนี้คือวิธีที่ ทำกับรถที่มี spoiler อยู่แล้วนะครับ ที่สามารถใส่ spoiler ได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดบางคันนะ เช่น รถพวก อ้าว i8 ซื้อไม่ได้ นะครับ แป๊บหนึ่ง มันมีอยู่รถที่มันไม่ใส่ spoiler ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คันไหนวะ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่เขาเรียกว่ามันไม่มี spoiler นะครับ มันก็ใส่ไม่ได้นะครับใส่ไม่ได้ มันก็ทำแบบวิธีเมื่อกี้ไม่ได้มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับมีอีกวิธีหนึ่ง สอนต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ต้องแก้ไขนะแก้ไขเดี๋ยวลบก่อน นะครับอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนค่านะครับ อันนี้เป็นการปลดล็อกรถนะครับปลดล็อกรถ ใช้ XA ตัวนี้นะ ครับ แล้วก็อันนี้ใช้เลขตามผมได้เลยนะ อันนี้ตัวเดิมนะครับตัวเดิม นะ102เนี่ยมันคือรถคันที่ประมาณ30กว่าๆนะครับ ค้นหา ส่วนตัวเลขเนี่ยเราต้องไปดูเอาเองนะครับเราต้องไล่หาดูซึ่ง ผมไล่หาเบื้องต้นมาแล้วนะครับ เบื้องต้นมาแล้วว่ารถอะไรมันคือเลขอะไร อย่างเช่น i8 ก็316นะครับ ตอนนี้ก็ไปดูเลยใช่316หรือเปล่า รถคันที่30กว่าๆนะ ไม่ใช่ ผิดนะครับผิด เอ๊ะเลขอะไรวะ3กว่าๆนี่แหละ แป๊บหนึ่งนะ ไม่ใช่316 312 <laughs> 312นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น i8 เนาะ ซึ่ง i8 เนี่ยมันใส่ spoiler ไม่ได้นะครับมันก็มีวิธีนะ มีวิธี ถ้าเกิดสมมุติว่าจะใส่ spoiler ที่มันคล้ายๆ EK นะครับใส่ spoiler ที่มันคล้ายๆ EK ก็ แก้ไขเป็นเลข8นะครับ เนี่ยจะเป็นรถคันนี้มันจะมี spoiler นะครับ พอเลือกรถมาแล้วนะครับเลือกรถมาแล้วอย่าเพิ่งเข้าไปใส่นะครับเปลี่ยนให้เป็น312ก่อน นะครับ312นะครับ เปลี่ยนเลขให้เป็น312เสร็จแล้วก็เข้าไปใส่ spoiler เห็นไหมรถจะเป็นสีฟ้าเพราะตอนนี้รถจริงๆแล้วมันเป็น i8 แล้ว นะครับ เนี่ยใส่ spoiler ตัวนี้นะ แล้วก็กดเข้าไปอีกทีหนึ่งซื้อรถเห็นไหมก็เป็น i8 นะครับ อันนี้แต่ว่า ผมว่ามันไม่สวยอ่ะมันดูเทอะทะนะครับ ผมจะเอาใส่ Lambo ใส่ของ Lambo แล้วกันนะครับผมไปเช็คมาแล้วนะของ Lambo สวย นะครับ ก็ Lambo เนี่ยมันคือเลข24นะครับ ก็แก้ไขเป็นเลข24นะ เนี่ย Lambo คันนี้นะครับ เลข24แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขไปก่อนเลยนะก่อนจะเข้าไปใส่นะครับ312นะ อันนี้สำหรับรถที่ไม่มี spoiler นะครับ 312แล้วก็ ใส่ อันนี้แล้วกันเปลี่ยนสีก่อนเลยนะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วกัน นะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะเข้ากับ i8 มากกว่านะผมว่า <laughs> นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดจะทำ buggy ล่ะ ทำ buggy ก็ เดี๋ยวผมจำเลข buggy ไม่ได้ นึกก่อนนะครับ จะใส่ buggy เหรอแต่ buggy เนี่ยคือต้องใส่ของ EK นะ เดี๋ยวผมสอนใส่ของ EK เลยแล้วกันเพราะรถสั้นๆมันต้องใส่ของ EK นะครับ buggy ก็356นะครับ356นะ อันนี้คือ buggy นะครับ356เสร็จแล้วจะใส่ของ EK มันรถสั้นๆเนาะรถสั้นๆก็ต้อง EK อย่างเดียวครับ EK คือเลข19นะครับ19นะ จริงๆเขาก็ไม่ได้มีสอนนะผมเอามาศึกษาต่อเองเขาเรียกว่าเอามาต่อยอดนะครับแล้วก็ก่อนจะเข้าไปใส่ก็เปลี่ยนเป็น356ก่อนนะครับ เนี่ย แล้วก็ buggy มันคันสั้นเหมือนกระป๋องก็ต้องใส่ตัวนี้แหละถึงจะสวยนะครับ ถึงจะเข้ากัน นะ buggy เมื่อกี้สีเหลือง อันนี้เอาสีขาวแล้วกันนะ เห็นไหม ก็ ใส่ของ EK เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือวิธีการใส่สำหรับรถที่ ไม่สามารถใส่ spoiler ได้นะครับจริงๆแล้ว buggy เนี่ยมันไม่มี spoiler ให้ใส่นะครับไม่มีอะไรของแต่งอะไรให้ใส่เลยนะครับก็ใช้วิธีนี้ นะครับ ส่วนรถที่ มันมี spoiler ให้ใส่อยู่แล้วนะครับก็ใช้วิธีแรกได้เลยนะครับอันนี้สอนแบบละเอียดเลยนะ ส่วนตัวเลขของรถแต่ละคันคือเลขอะไรอันนั้นต้องไปหาเองนะครับ ต้องไปหาข้อมูลเอาเองนะ ผมก็ มีไม่เยอะนะครับก็ค่อยๆหาไปนะผมก็ค่อยๆหาไปเหมือนกันอย่างผมจะทำ Ferrari F480 อย่างเงี้ย นะครับก็88นะ อันนี้คือผมหาแล้วผมก็จดของผมไว้นะเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ ก็เราต้องหาตัวเลขเอาเองนะครับลองไล่หาดูนะว่า รถคันไหนมันคือเลขอะไรนะครับต้องไล่หาดูเอา ก็ตอนนี้ก็ได้แล้วนะ ได้มาหลายคันเหมือนกันนะครับอันนี้นะ อันนี้นะครับ ก็รถไม่ได้ทำเครื่องอะไรนะ i8 นะครับ buggy ก็ประมาณนี้ครับ ก็ค่อนข้างละเอียดนะที่ผมสอนค่อนข้างละเอียดนะครับทั้งวิธีการดูว่า เปลี่ยนเลขไปทางไหนแล้วก็ วิธีการ ใส่ spoiler ให้กับรถที่ ไม่สามารถใส่ spoiler ได้นะครับก็มี2วิธีนะครับยังไงก็ไปทดลองดูกันนะครับ พวกถอดกันชนนะครับ พวก UFO ย้ำนะครับไม่ต้องให้ผมสอนนะผมไม่ชอบ อย่าง spoiler เนี่ยโอเคผมมองว่าอย่างเนี้ย i8 มาใส่แบบเนี้ยมันสวยนะครับ มันสวยผมก็เลยโอเคลองทำดูนะครับ แต่อย่าง ถอดกันชนอย่างเงี้ยผมมองว่ามันเป็นรถที่ไปเกิดอุบัติเหตุมาแล้วยังซ่อมไม่เสร็จอะนะครับคนอื่นเขาจะมองว่าเป็นทรงเชงแต่ผมไม่ได้ชอบอะนะครับหรือ UFO เงี้ย มันไม่ได้สวยนะครับมันแค่แปลกเฉยๆผมไม่ค่อยชอบของแปลกเท่าไหร่นะครับผมชอบของสวย นะครับอย่างเงี้ยมองว่าสวยนะครับ ส่วนพวก UFO อะไรพวกเนี้ยนะครับผมมองว่ามันแปลกเฉยๆมันประหลาดนะครับที่คนเขาอยากได้กันเพราะว่ามันหายากเพราะมันเป็นรถแปลกประหลาดนะครับมันไม่ได้สวย นะก็ลองไปศึกษาดูกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ